โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
เป็นใหม่ของ AIS หน่อยเป็นไงบ้างตอนนี้
เพราะว่าจริงๆ เครือข่ายที่เร็วที่สุดในเมืองไทยสำหรับปูนะคะคือ AIS ปูเป็นลูกค้า
ค่ะ
AIS ปูก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่เคยทำให้ปูผิดหวังแล้วในปี 2 ปีที่ผ่านมาคนไทยไม่มีปัญหาดูบอลอยู่แล้ว
อะไรนะ
มันจะมีกระแสเรื่องนี้ว่าเออทำไมดูไม่ได้สักที ก็ปูคิดว่าเป็นการ co ที่ดีมาก AIS กับ Premier League เปิดให้เราดูมีแอป มีทุกอย่างเราติดตามได้ทุกอย่างเหมือนอยู่ขอบสนามเลยก็ดีค่ะ
กับตัวเราเองก็ชอบดูบอลอยู่แล้ว
ดูอยู่แล้วค่ะบ้านเป็นคนดูบอลอยู่แล้ว
แคมเปญนี้กับไลฟ์สไตล์เรามันให้ความสะดวกสบายไงบ้างคะ
จริงๆ เราเป็นนักแสดงเราก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้าน แล้วบอลก็มักจะ เล่นดึกตลอด ก็เลยอยู่กองไม่มีอะไรทำเปิดบอลดูอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ปกติเราต้องดูทุกแมตช์เลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ ดูเฉพาะแมตช์เชลซีค่ะ
เราเชียร์เชลซีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเข้าประเด็นวัน
อาปูครับเป็นยังไงบ้างตรงนี้แพ็คกระเป๋าหรือยังอะไรอย่างนี้
เออ <laughs>
อาทิตย์นี้ป้าที่จะไป
เริ่มแพ็กบินคืนพรุ่งนี้ค่ะ พี่เขาไปแล้ว
เออ พี่เขาไปแล้วแต่
อ๋อพี่เขาไปก่อน
ใช่ค่ะ พี่ก็ไปวันจันทร์ที่ผ่านมาเพราะปูเพิ่งไปสิงคโปร์มาคืนหนึ่งแล้วกลับเมื่อคืน
เรา
คือเราติดงานเลยไม่ได้ไปพร้อมพี่เขาหรือว่า
เออจริงๆเนี่ยติด2งานเนี้ยแล้วพอดีว่าเดือนที่แล้วก็เคลียร์คิวไป7งานไม่ได้ไป แล้วปรากฏว่าไม่ได้ไปสงสารพี่โก้
เออ
เดือนนี้เคลียร์อีก4งานพี่โก้ปวดหัวมาก
เออเออ
แต่ว่าก็บอกแล้วว่าคงต้องใช้เวลาด้วยกันหน่อย
เออ
คราวนี้ไปกี่วันน้องปู
วันนี้ไป6วันค่ะ
โอ้ได้ใช้เวลานานเลยเนาะ
เออ
ใช่ค่ะพี่เขาสอบเสร็จวันศุกร์ตอนบ่ายปูไปถึงพอดีเดี๋ยวไปรับ
อืม
อ่าวางแผนทริปนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
เออก็ยังคือตรงกับวันเกิดพี่โน้ตพอดีค่ะวันที่20
อ๋อ
ก็เลยเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ให้
เหมือน ไปฉลองวันเกิดที่นู่น
ค่ะ
มีของขวัญของ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วยหรือเปล่า
อาจจะมีให้นิดหน่อยค่ะ
แง้มได้ไหมตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศเขาคงไม่ได้ดูหรอก
แยบๆหน่อยได้ไหม
โอ๊ยปูว่าเขารู้นะเขาอ่าน
อ้าวเหรอ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ
ใหญ่ไหมคะของขวัญชิ้นใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็ หวังว่าทำให้เขายิ้มได้ก็โอเคแล้วค่ะ
เตรียมไปจากเมืองไทยเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอดูที่นู่น
อาถามถึงวันแม่ที่ผ่านมาหน่อยเห็นพี่ชมพู่เขาก็แบบว่าคุณแม่พี่ชมพู่ไปกินข้าวกับคุณแม่พี่โน้ตด้วย
ใช่ค่ะ
คุณแม่เรามี
พี่โน้ตก็ไปกินด้วย
เออแล้วเราไปด้วยไหมคะ
ปูไปสิงคโปร์กับคุณแม่ค่ะ เพราะปู plan ว่าจะพาคุณแม่ไปช้อปปิ้งวันหนึ่งใช้เวลากับคุณแม่เพราะช่วงหลัง
อืม
ยุ่งเรื่องงานมากแล้วไม่ได้ทำอะไรให้ท่านเลย ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากใช้เวลาเขา แต่ก็ขอโทษทางครอบครัวเขาไปแล้วว่าเออไปไม่ได้นะ
ก็เสียดายใช่ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรก็ได้เจอบ้างค่ะไม่เป็นไรค่ะเห็นรูปดูอบอุ่นดี
เออ
เขาบอกว่าช่วงนี้ปูเหมือนเป็นแม่บ้านอะไรแม่ศรีเรือนในบ้านอะไรอย่างนี้
อ่า
ก็โอเคค่ะจริงๆก็ช่วยๆกันค่ะโน้ตเขาก็ชอบทำอาหารด้วยแล้ว
อืม อืม
ปูก็ชอบปั่นน้ำผักให้เขาทานช่วงหลังเขาก็เริ่มติดเขาก็ปั่นเองให้ปูทานก็เลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ปูแบบว่าทิ้งลายเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้เกิร์ลเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อปูว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นการฝืนตัวเองปูเชื่อว่าทุกคนมันก็ต้องมีสังคมบ้าง
ครับ อืม
มีออกบ้างปูก็ไม่เราไม่ได้เป็นนางฟ้าอะ
อืม
เราก็ตรงไปตรงมาเราก็ต้องมีสร้างสรรค์บ้าง
เออไม่ใช่ปรับเปลี่ยนเพราะพี่โน้ตไหม
แต่ช่วงหลังสร้างสรรค์พร้อมกับโน้ต <laughs> มีคนอยู่ข้างๆ
เออ เออ ปรับเป็นเพราะว่าเราปรับเปลี่ยนเพราะพี่โน้ตไหมครับหรือว่าเราอยากทำเองอะไรอย่างนี้
จริงๆไม่ได้เปลี่ยนเพราะใครค่ะปูว่า
อืม
ด้วยวัยอะค่ะ เราจะเต้นไปตลอดชีวิตก็คงไม่ไหวเนาะ <laughs> ช่วงหลังเริ่มห่วงอยากสวยบ้าง
เออ เออ
ก็เลย
คนบอกว่าเราเป็นแม่บ้านก็เลยบอกว่าเหมือนประมาณว่าโน้ตเอาอยู่เอาปูอยู่อะไรอย่างนี้
อ๋อเขาค่อนข้างดุนะ <laughs> แต่พี่เขาเป็นคนน่ารักค่ะจริงๆปูว่าด้วยเวลาด้วยค่ะเขาเจอปูในเวลาที่ปูพร้อมที่จะเปลี่ยนมากกว่า
เออ
แสดงว่าเราก็ค่อนข้างกลัวพี่โน้ตด้วยเหมือนกัน
เออ
ก็ไม่ได้เชิงกลัวแต่เขาก็เป็นเหมือนเพื่อนปูอะค่ะเขาพูดอะไรปูก็รับฟังเราก็ขอคำปรึกษาจากเขาตลอดเรามีเรื่องอะไรเราก็ปรึกษาเขาเราเป็นคู่เหมือนเพื่อนมากกว่า
ฟัง
กลัวคนจะแซวไหมคำพูดนี้ โน้ตเอาปูอยู่อะไรอย่างนี้เออ
หือ โดนแซวบ่อยค่ะไม่เป็นไร
<laughs> ชินแล้วไหมครับหรือว่าขำ
ปูก็ขำๆค่ะไม่ได้ซีเรียสจริงๆเราก็ไม่ได้ฝืนตัวเอง
ๆอืม
happy ดี <chuckles>
อื ม
เอ่อ เมื่อก่อนปูจะปรึกษาเรื่อง แต่กะเอาจริงๆเปล่าคะเรื่อง
อืม
จะบอกเรื่องการตอบคำถามค่ะ
อ๋อ
จริงๆเมื่อก่อนอะปูค่อนข้างเหมือนเราไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราตอบตรงไปบางครั้งมันก็ไม่ถูกหรือตอบเบาไปก็อ้าวก็ไม่เชิงเขาก็จะให้คำปรึกษาว่าเออเธอตอบวันนี้ดีนะเขาจะไม่ปรึกษาว่าต้องตอบว่ายังไง
อืม
แต่เขาจะให้กำลังใจว่าเธออย่าคิดมากนะวันนี้เธอก็โอเคฉันดูแลโอเคอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม
เพราะบางเมื่อก่อนปูยอมรับว่าปูแอบเครียดด้วยภาษาด้วยกลับมาแรกๆแล้วช่วงที่เจอข่าวแรงๆเรารู้สึกว่าเออมันยากจังการตอบคำถามเพราะเราไม่สามารถเอาใจทุกคนได้
อืมอืม
ก็เลยช่วงหลังเริ่มถนัดมากขึ้นเพราะมีพี่โก้มีพี่
เออ
หลายๆคน
เขามีผู้ใหญ่ช่วยปรึกษา
ครับ
ดีค่ะ
อืมธุรกิจถามถึงธุรกิจพี่โน้ตมั่งเห็นว่าเขาจะชักชวนเราไปเป็นพรีเซนเตอร์หลอดไฟ อันนี้เขาท้าบทามหรือยังครับ
ยังปูไม่ได้คุยเรื่องนี้ค่ะเห็นมีคนพูดถึงแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียส
อืม
ปูให้กำลังใจเขาในทุกๆเรื่องอยู่แล้วยินดีช่วยเขาในทุกๆเรื่องอยู่แล้วแล้วก็ ไม่ได้หวังอะไรด้านนี้อยู่แล้วค่ะ
เออแสดงว่าเราก็ไม่เอาค่าตัวใช่ไหมถ้าเกิดเขาแบบว่าให้เราไปถ่ายจริงๆเป็นพรีเซนเตอร์
จะมีชวนไปไหมคะ
ทำอาหารให้กินมื้อหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่าแต่เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ไหมครับเพราะว่าพี่ชมก็แบบว่าเข้าไปช่วยธุรกิจเหมือนกันอะไรอย่างนี้
เอาให้พี่ชมทำไปก่อนก็ได้ค่ะจริงๆปูก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซีเรียส
เออ อืมเราได้มีคุยแง้มๆกันไหมครับว่าเอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามีคุยไหม
ไม่คุยเลยมีแต่ปูชมว่าของพี่ชมสวยประมาณนี้ว่าเอออันนี้ดูสวยดีนะคะพี่ชมดูแบบสวย
เออ
เหมือนตอนนี้ก็รอเขาชวนเราใช่ไหมคะ
เออ
ไม่เชิงรอค่ะเฉย
แต่คนก็บอกว่าเป็นไป ได้ที่ปูไปรยาจะแบบอีกแล้วต่อจากพี่ชมอะไรอย่างนี้
ก็รอดูค่ะไม่ซีเรียส
เออ
อืมโอเคค่
โอเค
ขอบคุณ
ะ
ครับ
ค่ะมา ไม่ได้เมามากแต่มาเยอะมากเลย
อินเสิร์ตหน่อยนะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว